สวัสดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้พี่กิตจะพามาดูราคาวัวถูกๆในฟาร์มของช่างกิตนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่แล้ววัวเหลือกี่ตัวยังไง เดี๋ยวผมพาเข้าไปรับชมนะครับ ก่อนอื่นเนี้ผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฟาร์มของช่างกิตและทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมไป เดี๋ยวเราไปหาช่างกิตกันครับ สวัสดีครับพี่กิต
ครับสวัสดีครับ
ครับผม วันนี้พี่จะเอาวัวมาเสนอขายเนี่ย ตอนนี้วัวเราเหลือกี่ตัวครับพี่
ประมาณสี่สิบ
ประมาณสี่สิบแล้วพี่เนาะ ราคานี่น่าจะเปิดเป็นราคารากหญ้าสามารถจับต้องได้แล้วพี่เนาะชาวเกษตรกรเรา
อืม ถ่ายไม่ต้องถ่ายเยอะหรอกถ่ายสองตัวก็พอ
โอ้ถ่ายโอ้ยได้ถ่ายแล้วก็ถ่ายมันเยอะๆมาไรโอ้โถ
เน้นเน้นมาที่คอกเน้นมาที่คอก
ฮะ
เน้นมาที่คอก
นี่มาที่คอกแล้วพี่เนาะขอสักสิบตัวแล้วพี่เนาะ
เน้นมาหาช่างกิจหน่อยช่างกิจเหงา
<laughs>
เห็นไหมหำเร็วเร็ว
เดี๋ยวนี้พี่กิตเปิดราคาให้ดูสักสิบตัวได้ไหมพี่
นี่ ได้ได้
เอาราคาที่เกษตรกรบ้านเราสามารถจับต้องได้นะพี่เนาะ
โอเคโอเค
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยครับ
ตัวแรก ห้างหมันห้างหมัน
ทางหมาเนาะเอาชมครับคุณผู้ชม
ยังไม่สวนเขานะครับตัวนี้เดี๋ยวจะสวนเขานะครับ
อ่าครับผม ตัวนี้
ตัวนี้เป็นติดกระทบบามันนะครับเป็นไทยกระทบบามันนะครับ
ติดกระทบบามันนะครับคุณผู้ชมดูหุ่นนะครับ
ครับเป็นสายขุนนะครับ สายขุน
ครับผม
สูงประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนได้ไหมคุณทอม
สูงประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบน่าจะได้อยู่นะครับพี่ประมาณเมตรยี่สิบตัวนี้
ได้ไหม โอเค อายุประมาณเจ็ดแปดเดือนนะครับตัวนี้
อายุแปดเดือน
ครับเชื่องนะครับ
แปดเดือนนะครับผม
ขุนได้เลี้ยงธรรมชาติก็ได้นะครับ
ครับ
ถ้าไปขุนก็ผมจริงๆแล้วส่วนมากก็ยังไม่อยากจะให้ขุนนะอายุขนาดนี้
ครับผม
เอาไปเลี้ยงเลี้ยงก่อน
ครับ
ให้เขาได้อายุประมาณสักปีครึ่งแล้วก็ขุนนะครับเพราะน้ำหนักเขาจะขึ้นได้ไว
อืม ครับผม
ถ้าอย่างนี้มันขุนก็เปลืองอาหารเปล่าๆเท่าไหร่เปลืองเปลืองอาหารเปล่าๆก็เอาไปเลี้ยงก่อนเลี้ยงธรรมชาติก่อนไม่เป็นไรพวกนี้ไม่ผอมแล้วครับ
ครับผม อือฮึ ครับ
ตัวลักษณะนี้ไม่ผอมยากครับ
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับพี่
หมื่นเจ็ดพันบาท
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาดูรอบตัวก่อนนะครับ ท้ายโคนหางนะครับผม
ดีดี
ผู้ใดที่สามารถ
หน่วยการใช้ได้หน่วยการใช้ได้
ต้องการจะเอาไปขุนไปเลี้ยงหรือว่า
เออ หน่วยการใช้ได้
จะเอาไปทำบ้านงานอะไรก็ลองติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรที่ผมจะแปะไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ
เลี้ยงก่อนเอาไปเลี้ยงก่อน
ก็เดี๋ยวยังไงติดต่อกันเข้ามาหรือจะเข้ามารับชมกันที่ฟาร์มก็ติดต่อเข้ามาสอบถามเส้นทางกันได้เลยนะครับ ครับผมตัวต่อไปครับพี่กิต ตัวต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับผมพี่กิตตัวนี้เป็นไงบ้างครับพี่
นี่จับหำก่อนหาหำนี่
<laughs> จบถามก่อน
โอ้มีมีหำมีหำมีโอ้มีหำด้วย
โอ้ ตัวนี้สวยนะครับคุณผู้ชม
ตัวนี้สองสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
ตัวนี้สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
คน ครับผม
เชื่องเชื่องครับตัวนี้พร้อมขุนนะครับนี่
ตัวนี้พร้อมขุนพอที่จะเอาไปเป็นผู้นำฝูงได้ไหมครับตัวนี้
พร้อมพร้อมขุนนะครับ เป็นฝูงไทยได้อยู่
เป็นผู้นำฝูงไทยได้เนาะพี่เนาะ
ครับเป็นฝูงไทยได้ฝูงไทยได้สบายเลย
ครับผม
อายุก็เริ่มจะทับได้แล้วล่ะครับ
อายุประมาณเท่าไหร่แล้วพี่ตัวนี้ ราวๆหน่อยครับ
ประมาณปีประมาณปีครึ่งครับ
ประมาณปีครึ่งนะครับคุณผู้ชม เท่าที่ผมดูตัวนี้น่าจะสามารถเอาไปนำเป็นนำฝูงได้นะครับ
ดึงใช้ได้ดึงใช้ได้ ดึงใช้ได้แล้วครับ
เนื้อตัวดีนะครับ สีแดงเจิงครึงแบบนี้
คุณผมใช้ได้อยู่ครับ
ครับผม ขอราคาอีกทีนะพี่เท่าไหร่นะครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับคุณผู้ชม ครับผมสนใจเข้ามาดูเลยครับ
สายเนื้อสายเนื้อไหม
เอาสายเนื้อด้วยครับพี่ ตัวไหนต่อครับ
ไป
ครับผม โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นวัวสไตล์ของช่างกิจเลยนะครับ ตัวนี้
นี่จ้ะ
เด่นหางดอกครับคุณผู้ชม ครับผม ตัวนี้เปิดไว้ยังไงครับพี่
ขึ้นแล้วเนี่ย
ขึ้นแล้วนะครับเนาะ
ขึ้นแล้วเนี่ยตัวผู้เขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาเฝ้าอยู่เนี่ย
โอ้ ครับผมคุณผู้ชมมาดูครับ
เขาเฝ้าอยู่เนี่ยโอ้
โอ้
ใช้ดีใช้ดี
ครับผม ตัวนี้ติดแองกัสไหมพี่
ไอ้ เป็นวัวไทยนี่แหละ
งัวไทยนี่
เนี่ยเรียบร้อยเลยแหละ
เลือดร้อยเนาะครับ
<laughs> ไม่แองคงแองกัดอะไรหรอก
<laughs>
ไอ้หางก็สวยนะ
ครับผม
หน้าเด่นหน่อยนะ
ครับ
หน้าเด่นหางจะหางดี
อืม
อ่าสำหรับคนที่ทุนน้อยสามารถเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้ก็คือมันไม่เกี่ยวที่ว่า ต้องสวยหรือต้องงามแต่เราเอาไปเลี้ยงขายลูกขายเต้า เพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงเป็นเพื่อนหรือว่าเพื่อจะมีกำไรกำไรมีแน่นอนครับอย่างนี้มีมีลูกมีเต้าได้ปกตินะครับเนาะก็คือต้นทุนน้อย
อืม ครับผม เอาขึ้นให้เห็นนะครับ
ต้นทุนน้อยแล้วก็ แล้วก็ลูกปีต่อปี
ครับผม
ครับผมครับคือตัวนี้ไม่เกี่ยวว่าจะสวยหรือไม่สวยหรอกทุกนี้เขาขายเนื้อครับ
ครับ
เขาเน้นราคาเนื้อนะครับ ครับ
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้อยู่ที่หมื่นหกนะส่วนเอานะหมื่น
หมื่นหกนะครับผมคุณผู้ชม
ครับขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้ว
เอาหมื่นหก ตัวนี้กำลังขึ้นเด้อพี่น้อง อายุประมาณน่าจะประมาณเท่าไหร่พี่
ก็ประมาณปีสามเดือน ก็คือว่าสิบห้าเดือน
ประมาณปีสามเดือน
สิบห้าเดือนงัวไทยเขาจะขึ้นแล้ว
ครับผมงัวไทยก็คือจะขึ้นไวกว่างัวลูกนอกหรืองัวลูกผสมอะไรนะครับ
ถูกถูกครับถูก
ครับผมดูแข้งขาเล็บครับ ตัวนี้สวยครับพี่น้อง ใครที่ชอบสไตล์วัวไทยขี้แก่นก็
หน้าแดง
ติดต่อเข้ามาเลยครับ เข้าตำหลักตำราอยู่นะครับผม อ่าครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปครับ
เนี่ยหน้าเดี๋ยวแทงดอกเลย
ตัวไหนอีกครับพี่กิต
พาไปดูงัวงาม
อ่าพาไปดูงามๆไหมครับเดี๋ยว
งัวงามราคาถูก
โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ
ๆเดี๋ยวให้คุณทอมถ่ายก่อนเลย
ครับผมตัวต่อไปนะครับ
เอาคุณทอม คุณทอมดูเลย ดูสวดทรงเอวของลูกสาวเขาครับ
เดี๋ยวผู้ชมคุณผู้ชมดูลูกมันก่อนนะครับผม
นี่เดี๋ยวนี้
ลูกตัวเมียนะครับ ข้างล่างมีลึงมีอะไรครบนะครับ อ่ะ เดิน อ่าดูโคนหาง
ใช้ดี โบท ติดโบทนะครับ
ตูดใหญ่นะครับผม ดูนี่ หน่วยก้านโครงสร้างเนื้อหนังดีนะครับ แข้งขาเล็บสวยครับผม
เครื่องดำ
ตัวนี้
เครื่องดำกำไรขาหูดำมาหมดครับเส้นหลัง
ครับผม เครื่องดำ
หลังแตกครับ
เดี๋ยวเข้าไปชมใกล้ๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เขาซ่อนลูก
เขาค่อนข้างห่วงลูกแล้วครับตัวนี้ <laughs> เขามีลูกงามก็แบบนี้แหละครับ เดี๋ยวให้พี่กิตอธิบายต่อเลยนะครับ ครับผมพี่กิต ลูกมันนี่ติดโบ๊ทไหมพี่แบบนี้
เนี่ยเลขโบ๊ทนะ
ครับผมลูกติดโบ๊ทนะครับ ผู้ใดชอบสีแดงแบบนี้ ลูกติดโบ๊ทเอาผสมตัวแดงลูกออกมานี่แดงจึงขึงแน่นอนครับผม
เอาหยิบกล้องหน่อย
อ่า เดี๋ยวให้พี่กิตดำเนินการต่อนะครับ
เอายัง หึ
เอาเลยกดแล้ว
กดเลยนะ โอ้ <laughs> นี่นะครับ ช่างกิจขอแนะนำแม่ลูกคู่นี้นะครับในส่วนตัวของช่างกิจเลยนะครับ หนึ่งครับลูกติดบด นี่ครับ หางก็สวยท้ายครับ อวัยวะเพศดีครับอวัยวะเพศดำข้อดำนะครับหลังแตกนะครับนี่ หลังเส้นตรงแตกนะครับใบหูดำ หน้าโหนกใช้ได้ครับบือมีลึงมีบือให้เห็นนะครับ ข้อดำกำไรขานะครับ อย่างนี้นะครับก็คือแม่เขาเนี่ย ไม่สวยไม่ว่ากันนะครับแต่เราเขาให้ลูกดีอย่างเงี้ย มันเป็นอนาคตของเราได้ต้นทุนไม่สูงเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเลือดร้อยนะเพราะว่าเงินเราไม่ถึง คนที่เงินน้อยเนี่ยเราต้องซื้อแบบนี้ไปพัฒนาเอานะครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวลูกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ทับแล้วครับ เดี๋ยวเน้นแม่เขาขึ้นเลยนะครับแม่เขาขึ้นแล้วเนี่ยเออจิ๋มเขาเริ่มตรงๆแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยจิ๋มตรงๆเนี่ยคืออาการของงัวจะขึ้นนะครับเดี๋ยวทับมาใหม่ ทับใหม่แล้วก็ ลูกออกมาก็สวยแต่ถ้าเป็นตัวผู้เราก็ขายแม่ลูกไปแล้วตัวนี้เราจะไว้เป็นกำไรได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้อนาคตไปแน่นอนครับใส่เลือดร้อยได้เลยนะครับ ช่างกิจขอแนะนำแม่ลูกคู่นี้นะครับราคาสี่หมื่น สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ แม่ลูกตัวเมียและแม่ขึ้นแล้วแล้วส่วนแม่เนี่ยผมจะเอาไปทับของเจ้าหมูกรอบเดี๋ยวเราจะไปดูเจ้าหมูกรอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ โอเคงั้น ราคาสี่หมื่นเจ็ดพันนะครับ
ครับผม ครับกิจตัวนี้ถ้าเขาจะซื้อขอซื้อแยกลูกแยกแม่พี่ยังไงครับพี่
ก็ลูกก็ถ้าให้ราคาหนักก็ก็ขายได้ครับ
โหก็คือ
แต่ต้องหนักหน่อยละครับ
ครับผม
เจ็บหน่อยนึงแหละ
<laughs> ลูกมันงามแล้วพี่เนาะ
ใช่ครับถ้าจะแยกก็เจ็บหน่อยนึง
ใช่ใช่โอเคครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมชาโลเล่นะครับครับผมส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบวัวพวกสายเล่สายกัดนะครับผมว่าเขาเลี้ยงง่ายดี กินง่ายโตไวนะครับผมไม่ค่อยดื้อไม่ซน ก็ไม่มีขาดทุนนะครับ ซื้อไปแล้ว <laughs> อ่าครับผมพี่กิตตัวนี้
แยกลูกครับขายลูกไปแล้ว
อ๋อขายลูกไปแล้ว
ครับผม
โอ้
ตอนนี้ตอนนี้กำลังจะให้เขาผสมพันธุ์ใหม่นะครับ
อือฮึ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ตัวนี้ก็ น่าจะอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นแล้วครับตัวนี้
ได้แล้วครับไม่น่าจะเกินยี่สิบวันครับ
ใกล้แล้ว ตัวนี้อยู่ที่ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
สามหมื่นหนึ่งพันบาท
สามหมื่นหนึ่งพันบาท สูงร้อยร้อยสามห้าร้อยสี่สิบได้ไหมพี่
เจอก็ยัง ฮะโอ้เกือบร้อยสี่นี่แหละร้อยสี่ร้อยสี่อัพ
เนาะพี่เนาะ ประมาณร้อยสี่สิบแล้วพี่เนาะ ครับผมสาย
ระวัง
สายเล่สายเนื้อนะครับ
ครับ
สนใจติดต่อโทรมานะครับตัวนี้ใกล้ใกล้จะขึ้นแล้วนะครับผมเอาไปใส่กับพ่อบีฟมาสเตอร์นี่ สวยเลยนะครับ ครับผมพี่กิตตัวไหนต่อครับ
เอาเดี๋ยวไปดูตัวต่อไป
ครับผมไปดูตัวต่อไปกันนะครับ อ่ะตัวต่อไปนะครับ ครับพี่กิตตัวนี้
เป็นแม่แองกัสครับ
เป็นแม่แองกัสนะครับผม
ผ่านลูกไปแล้วสองตัว
โอ้เป็นลูกสองก็คือถ้ามีลูกใหม่ก็จะเป็นลูกสามนะพี่เนาะ
ถูกครับ
ลูกสามท้องสาม
ลูกสองตัวก็อยู่ที่นี่แหละครับแล้วก็ขายไปก็มีพี่สาวแล้วก็น้องสาว
ครับผมโอ้
ขายขายไปหมดแล้ว
แม่ใหญ่ยาวดีนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวแต่แม่เขา
ตัวนี้ หน้าตาสวยนะครับใหญ่
สูงยาวใหญ่ครับ
โอ้แข้งขาเล็บ เนื้อตัว อืมสวยครับ ตัวนี้เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่กิต
สามหมื่นสองพันครับ
สามหมื่นสองพันครับคุณผู้ชมตัวนี้สามหมื่นสองพันบาทนะครับ ราคาผมว่าไม่แพงนะครับตัวนี้ ผู้ใดสนใจก็ยังไงอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับ ครับผมไปดูตัวต่อไปครับ ต่อไปครับคุณผู้ชม พามาชมวัวสาวอีกตัวครับ ครับผมพี่กิตตัวนี้ความสูงหน้าตาลักษณะสายพันธุ์เขาอยู่ยังไงครับพี่
เป็นวัวไทยกลางๆครับ
วัวไทยกลางนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับคุณผู้ชม
ก่อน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 
โอเค ตัวนี้พี่จะเปิดไว้ราคาที่เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสามพันบาทครับ
สองหมื่นสามพันครับคุณผู้ชม ถ้า ยัง
เป็นวัวเครื่องดำนะครับเครื่องดำ
เป็นวัวเครื่องดำครับผม
เป็นวัวฝูงมา
ตัวนี้ขึ้นยังพี่
ขึ้นแล้วครับทับแล้ว
ขึ้นแล้วเนาะทับ
ขึ้นทับไป
ทับเรียบร้อยแล้วเหรอพี่
ครับ
ทับไป กี่เดือนแล้วพี่นี่
สองวัน
อ๋อเพิ่งทับได้สองวันนะครับผมคุณผู้ชม ครับผม สองหมื่นสามพัน
อือฮึ
โอ้ สนใจก็มาดูที่ฟาร์มได้นะครับตัวนี้
อันนี้ขนาดแม่ติดเล่
ครับผม ตัวต่อไปครับ อ่าตัวนี้ครับผมวัวสาวชาโลเล่ครับผม
ไทเล่ไทเล่
ครับผม โอ้ ยังไงครับพี่ตัวนี้
สองหมื่นสี่พันบาท
สองหมื่นสี่พันบาทครับคุณผู้ชม ครับสองหมื่นสี่พัน
เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตัวนี้เป็นวัวสาวเนาะพี่เนาะ
ใช่วัวสาว
วัวสาว แต่ยังยังไม่สมใช่ไหมพี่นี่
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเป็นวัวฝูงตัดตัดฝูงเข้ามาครับ
โอ้เป็นเป็นเป็นวัวฝูงนะครับ
มาซื้อซื้อตัดฝูงเข้ามา
ครับผมคนไหนสนใจมาดูที่ฟาร์มก็เข้ามาเลยนะครับผมตอนนี้วัวเรามีจำกัดให้เลือกชมนะครับมาช้าก็
เดี๋ยวจะปลูกเองเดี๋ยวจะปลูกเอง
อดนะครับผม อ่าครับผมเดี๋ยว
ปลูกเอง
รับชมตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปครับคุณผู้ชมสาวหัวหลุนนะครับพี่กิตครับตัวนี้ อัตลักษณ์ลักษณะเป็นไงพี่ว่าสวยไหมครับผม
โอ้
ในสายตาพี่
ใช้ได้ครับ
ฮะ
เรียกว่าพันธุ์บาบามั่นครับเป็นวัวไทยกระทบบามั่นนะครับตัวนี้
ครับผม ครับผม
ใช้ได้เป็นแม่พันธุ์แม่บล็อกได้ครับ
อืม
สำหรับราคาบานๆนี่ปล่อยไปได้เลย ถือว่าใช้ได้
อืม มันสูงอยู่ที่เท่าไหร่พี่ตัวนี้
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบนะครับ
ชนร้อยสามสิบอะร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามสิบนี่แหละเชิงเชิงนี่แหละครับ
อืมฮึ โอ้ เนื้อหนังเนื้อหนังดีนะครับผม
ใช้ได้ มีบือมีดึงให้เห็นนะครับอันนี้เป็นแม่บล็อกได้
แข้งขาใหญ่ ขาใหญ่นะครับ ครับสวยครับตัวนี้ ราคาครับพี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ถึงสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดนะครับผมครับผมคุณคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับวัวตัวนี้ราคาอยู่ที่สองหมื่นแปดนะครับ
สวยเลย
เป็นวัวสาวๆครับผม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูพ่อ พ่อพันธุ์เรา
ครับผมเดี๋ยวเราออกพาไปดูพ่อพันธุ์เดี๋ยวพี่กิตเขาจะพาเราไปดูพ่อพันธุ์ที่ซื้อเข้ามานะครับผม
พ่อพันธุ์พ่อ
เราจะเอามาไว้ทับหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเอาพ่อพันธุ์ไปทับ ยังไงติดต่อพี่กิตพี่กิตว่าไงครับ
นะ ก็ก็ ขนมาก็แปดร้อย
ครับผม
เอาตัวเมียมาหน้าคอกก็แปดร้อยถ้าผมเอาเอารถออกไปก็พันหนึ่ง หนึ่งพันบาทครับผม
พันหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
อายุสองขวบกว่าสองขวบ
โอเคครับเดี๋ยวไปชมตัวมันครับครับผม
สิบเดือน
ครับตัวต่อไปครับ
ควายเราก็มี
เอาเอาควายก่อนดีกว่าพี่
เอามามา
ควายตัวนี้ ควายตัวนี้พี่ซื้อเข้ามานี่เอามาประจำฟาร์มหรือว่าเอามาไงเนี่ยพี่
เห็นชอบซื้อไปเขาบอกช่วยช่วยซื้อหน่อยช่างกิจช่วยซื้อหน่อยจะเอาเงินไปทำธุระ
ประสงค์ประสงค์ เห็นชอบแล้วพี่เนาะ
ก็ซื้อไปเราไปทำที่บ้าน
<laughs> อ่าอันนี้คือสไตล์ของช่างกิจนะครับใครมาขอร้องก็ใจอ่อนทุกทีนะครับผม
ไม่เป็นไรช่วยกันช่วยกันอยู่ด้วยกันช่วยกันไป
<laughs> ถ้าจะขายตัวนี้จะขายเท่าไหร่พี่ควายตัวนี้
สามหมื่นสองพันบาท
สามหมื่นสองพันบาทสูงได้ร้อยสามสิบไหมพี่
วัวตัวเมีย ควายตัวเมียพูดผิดที่บอกว่าวัวตัวเมีย
ถึงถึงร้อยสามสิบไหมพี่ความสูง
ถึงนี่
ถึงนะพี่นะ
โอ้ยเกินเกินท่าน
อ่ะดูหน้านะครับผม
ร้อยสามสิบกว่า
อ่ะหน้าครับแข้งขาครับผม สามหมื่นสองพันบาทนะครับผมควายตัวนี้ ใครที่ชอบเลี้ยงคงเลี้ยงควายก็ลองลองเข้ามาดูหรือติดต่อเข้ามานะครับตัวนี้ลดได้ไหมพี่หรือไง สามารถลดได้ไหม
ไม่ซื้อ ขายควายจะเอารถทำไม
<laughs> ขายควายยลดทำไม
รถก็มีหลายคัน
<laughs> ราคาต่อรองกันยังไงพี่ตัวนี้
รู้เดี๋ยวนิดหน่อย
ได้นิดหน่อยนะครับโอเคครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูวัวตัวผู้ครับ ตัวนี้ตั้งชื่อไว้ยังพี่
ชื่ออะไรครับ
ตั้งชื่อว่าอะไรพี่ตัวนี้
เจ้าหมูกรอบ
เจ้าหมูกรอบโอ้เจ้าหมูกรอบครับผม
อายุสองขวบสิบเดือน
แม่ดูตะนงตะหนอกนะครับเส้นหลังตรงเพ
สไตล์บาร์มันครับตัวนี้
ตะหนอกใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับผม ชาวบ้านที่มีวัวสไตล์แดงๆติดเครื่องโบ๊ทสนใจที่จะมาให้เจ้าหมูกรอบทับก็ติดต่อเข้ามานะครับ ตามราคาที่แจ้งไว้เบื้องต้นนะครับ แข้งขาใหญ่ท้ายใหญ่นะครับ ครับผมราคาประหยัด ใครที่ไม่ชอบทับหลอดชับทับขึ้นก็เข้ามาดูที่ฟาร์มช่างกิจได้ครับผม ตัวนี้พี่คงไม่ขายหรอกมั้ง ไม่ขายหรอกมั้งพี่ถ้ามีคนจะขอซื้อ
เจ็ดหมื่นแปด
เจ็ดหมื่นแปดถ้ามีคนมาขอซื้อในราคานี้ครับขายนะครับผมแต่ถ้าไม่ไม่ถึงนี่คงคงไม่ได้ออกไปจากฟาร์มนะครับ อ่า
กินอิ่ม
น่าจะเป็นลูกรักของพี่กิจเขานะครับตัวนี้
ที่เข้ามายังไม่ยังไม่สนิทกันเท่าไหร่
อืม อืม
ยังไม่เป็นเพื่อนรักกันเท่าไหร่
โอ้สวยนี่ครับท่านผู้ชม ผมว่าเอาไว้ทับใครมีตัวเมียเอามาให้มันทับนี่ได้ลูกออกมานี่ผมว่าต้อง งามอยู่นะครับตะหนอกมันใหญ่ดี โอ้ดูหน้าตามันก่อนดูหน้ามันก่อนนะครับ
โอเค
นี่หน้าใหญ่เบิ่มเลย โอเคครับพี่พี่มีอะไรส่งท้ายก่อนจะปิดคลิปไหมครับ
ก็ ระบบฟาร์มเราระยะยาวก็น่าจะทำเพื่อเกษตรกรพอสมควรนะ
ครับ
ที่นี่ก็เลยกำลังเดินระบบน้ำอยู่
ครับผม
นะครับเนาะกำลังทำกระสวนเกษตรอยู่
ครับผม
อย่างเช่นจะเป็นกล้วยกล้วยน้ำว้าเพชรปากช่องห้าศูนย์นะครับเนาะผมก็กำลังจะซื้อสายพันธุ์เข้ามา
ครับผม ครับผม
เพื่อที่จะมาแจก
ครับผม
คนไหนซื้องัวหรืออะไรจะแจกชาวบ้านนะครับเนาะเอาไปให้ฟรี
ครับผม ครับผม
พันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลหรือว่าเนเปียไทยเขื่อนตอนนี้ผมกำลังปลูกอยู่
ครับผม ครับผม
เพื่อที่เอาไว้แจก
ครับ
แจกเกษตรกรเพื่อเอาไปปลูก มันจะ ผมผมเล็งเห็นแล้วว่าจะเป็นมันหรือจะเป็นข้าวโพดเนี่ยเราค้าขายหรือว่าเราเราเราปลูกมาเพื่อขายอย่างเงี้ยเราต้องไปตามกลไกของตลาดเขา คือปุ๋ยก็แพง แต่ราคามันหรือข้าวโพดก็ยังอยู่เท่าเก่าหกบาทเอ่ยอะไรเอ่ยหรือว่ามันก็สองบาทหน่อยๆสมัยผมเป็นเด็กผมก็ยังเข้าใจว่ามันก็สองบาทกว่าตัวนี้ผมก็จะสี่สิบแล้วก็ยังจะสองบาทกว่าอยู่ทั้งทั้งที่น้ำมันก็ไม่ไม่ใช่ราคาเดิม
อือฮึ ครับ
นะครับเนาะทุกอย่างไม่ใช่ราคาเดิมแต่ของเกษตรกรก็ยังราคาเดิมอยู่ ผมเชื่อว่ามันก็เลยว่าการปลูกหญ้าเนี่ย
ครับผม
ผมอยากให้เห็นว่าปลูกหญ้าเนี่ย เกษตรกรมีงัวกินมีงัวอยู่แล้วเนี่ย ก็ปลูกหญ้าให้งัวกินเหลือจากงัวกินเราก็ยังขายได้นะครับ
ครับ
หญ้านี่สามารถตัดปีหนึ่งสิบสองครั้ง ขายได้กิโลละสามบาท ขายได้แพงกว่ามันอีกนะครับเนาะกิโลละสามบาทแล้วปีหนึ่งตัดได้สิบสองครั้งเท่ากับว่า ปีหนึ่งกิโลเราได้ได้เท่าไหร่หนึ่งกิโลเราขายหญ้าได้เท่าไหร่หนึ่งปีตัดสิบสองครั้ง
ครับ
รวมๆแล้วก็ สามสิบกว่าบาท
ครับผม
ลองตีรวมดูใช่ไหมครับปีหนึ่งเราทำเงินได้กิโลละสามสิบกว่าบาท ก็ยังดีกว่าปลูกมันปลูกข้าวโพดนะครับเนาะ
ต่อ อืม ครับ
เอ่อถ้าคนไหนมีเยอะแล้วอยากจะขายหรือไม่ไม่ไกลกันก็เอามาขายให้ช่างกิจครับรับซื้อกิโลละสามบาท
ครับผม
ครับผมครับถ้าไปรับหน้าสวนก็สองบาท
ครับ
ครับผมรับซื้อมีเป็นตันก็รับซื้อเป็นตันครับ
ครับ
ที่นี่จะช่วยเหลือเกษตรกรทางด้านนี้นะครับเนาะ
ครับผม
ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวค่อยๆพูดกันต่อๆไปเรื่อยๆ
มีคำคมไหมพี่ผมขอคำคมสักคำ
นะครับเนาะ นะ
พอจะมีไหม
มี
ให้คุณผู้ชมเขาได้แบบว่า เออเฮ้ย น่าจะเอาไปดำรงในชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้
โอเคมี
ขอสักคำหนึ่งเว้ย
มีมี
เฮ้ย ขอหลายๆคำดิพี่แต่คำเดียวเดี๋ยวพี่ก็พูดคำเดียวอีก ก่อนจบคลิปครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอคำคมจากพี่กิตสักคำครับผม
โอ้อะไรดี เอาไปขอทานไหม
เอาเอาเอาเลยพี่อ่ะ
เอาเอางี้เอาเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า
อ่ะ เอา
ทำไมว่าทำไมพี่ถึงปลูกหญ้าปลูกกล้วย
เอา ทำไมล่ะพี่
เพราะถึงยังไงเขาก็เลือกมันคือเก่า
โอ้โห คำนี้ครับคุณผู้ชม
เขาก็เลือกมันอยู่ดี
โอ้โห
ไม่เกี่ยวกับผมหรอก ผมอยากพูดเรื่องผมเอาเอาโอเคเอาจากสวัสดีครับ
เอาล่ะครับผมสวัสดีครับพี่กิต
ฝากด้วยนะฝากกดติดตามนะครับ
ครับผม ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับฟาร์มของช่างกิจด้วยนะครับผม ยังไงคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ครับผม